มารับน้องแมวโกโก้เนาะตัวที่ท้องใหญ่ๆนะ ที่อ้วนๆตัวเล็กๆหัวเล็กๆที่สวยๆชอบขี้เล่นนะ ไม่สบาย คนละตัวกับที่ป่วยนะ
Okay.
ออกมาแล้วลูกสาวนะโอ้ยมาหาหมออีกแล้ว
She's like not in a good mood. All right, let's go.
ยุ่งมากๆเลยช่วงนี้ เป็นอาทิตย์แล้วล่ะยุ่งเนี่ย เพราะแมวป่วยสองตัวสามตัวเนาะแล้วก็เป็นต่างโรคกันตัวหนึ่งเป็นเบาหวาน ซึ่งจะต้องฉีดยา เช้าเย็นแล้วก็กลางวันยาเม็ดอีก แล้วก็มาตัวนี้ป่วยอีกเนาะ ตัวนี้ก็ป่วยเป็นช่องท้องเขามีก้อน เป็นก้อนเป็นไตน่ะ เมื่อวานนี้ทั้งโอจัดชุดใหญ่เหมือนกันตัวเล็กเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย ทั้งเอ็กซเรย์ทั้งอะไรต่ออะไรตรวจครบเซตโอ้โห แล้วพ่อเขาก็เนาะ โรคไม่สบายก็ต้อง แกทั้งทำงานแล้วต้องกลับมากลุ้มใจ หมาแมวไม่สบายอีกเนาะน่าสงสารแกนะทางนี้ก็เครียดเหมือนกัน ก็เลยยุ่งๆไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะ แต่ก็ต้องนั่นแหละมีคลิปก็ลงไปคลายเครียด ลงไปมั่ง มีเวลาก็ตอบเพื่อนมั่งไปดูเพื่อนมั่งอะเนาะ อย่าว่ากันเด้อถ้าไปช้าก็ สักพักมันก็คงจะดีขึ้นแหละสงสัยจะเป็นซึมเศร้าด้วยมั้งเนี่ย เป็นหลายสิ่ง